สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราทีมงานเจ้าหน้าที่พลศึกษา ประจำสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายกก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมสวัสดีครับนายพิชัยบำรุงจิตเจ้าหน้าที่พลศึกษาประจำสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายก
สวัสดีครับ ผมนายเปี่ยมพลนุ่มทอง เจ้าที่รักษาประจำอำเภอเมืองนครนายกครับ
สวัสดีครับ ผมนายเนกคุ้มทอง เจ้าที่รักษาประจำอำเภอปากพลีครับ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีพดุงทองหุ่นนะครับ เจ้าหน้าที่พระรักษาประจำอำเภอองครักษ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัชวาล จวิมล เจ้าที่พรักษาประจำอำเภอบ้านนา
วันนี้พวกผมจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายและทำกิจกรรมในการอยู่บ้านในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ครับ เรามาพบกับท่าแรกเลยนะครับ
สำหรับท่าแรกนะครับ เรามายืดกล้ามเนื้อคอก่อนนะครับ ท่าแรกคือเราเอา มือจับคอเอียงซ้าย นะครับแล้วนับ1 ถึง 10นับ 1 2 3 4 5ต่อไปท่าที่2นะครับ เหยียดกล้ามเนื้อแขนนะครับ เหยียดแขนด้านหน้าแขนซ้ายก่อนนะครับ เอามือขวาไปแตะแขนซ้าย แล้วกดลงนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปเป็นการบริหารกล้ามเนื้อท่าที่3นะครับ เป็นการ ยกแขนขวามาข้างซ้าย แล้วใช้แขนซ้ายล็อก นับ1ถึง 10นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ แขนซ้ายชี้ทางขวา แขนขวาล็อก นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเป็นท่าที่4นะครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อขานะครับ เริ่มจากขาข้างซ้ายก่อนนะครับ ยกขึ้นมา มือล็อกไว้ นับ1ถึง 10นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อ หลังนะครับ แยกเท้าออกเล็กน้อยนะครับ มือชูขึ้นนะครับ แล้วเอามือไปจับปลายเท้านะครับ นับ1 ถึง 10นะครับ เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเป็นการออกกำลังกายแบบขยับเขยื้อนร่างกายนะครับ แบบอยู่กับที่นะครับท่าแรกนะครับ เป็นการหมุนเอวนะครับ เริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะครับ เอามือแตะเอว ครับ เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเป็นขั้นที่2นะครับ เป็นการสะบัดมือกับหมุนข้อเท้าข้างซ้ายนะครับ นับ1 ถึง 10ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ครับเราต่อไปเลยนะครับในท่าที่3นะครับ เป็นการแตะสลับนะครับ ยกขาขึ้นนะครับ เอาขาข้างมือขึ้นยกมาระดับเอวนะครับ ยกเข่าแตะนะครับ นับ20ครั้งครับ นับ1เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20ต่อไปเป็นท่าที่4นะครับเหวี่ยงแขนขึ้นไปด้านบนนะครับ10ครั้งครับเริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มาออกกำลังกายกับพวกเราเจ้าหน้าที่พลศึกษากันนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยความปรารถนาดีจากกรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา